สี่ห้องช่องบาดาล ขอจงเสด็จมาอนุโมทนาสาธุการด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุสาธุสา สาธุสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิเมธัมมังมหาประสิทธิเม
งานศพนะครับที่ได้รับพระราชทานจากสำนักงานวัฒนธรรมไทยเลย จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลยนะครับก็ได้เป็นผู้มาประกอบนางรำด้วยนะครับ ช่างพงครับสองวงครับ
น้ำท่าต่างๆของครู
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพ
หรือซิก้านะครับ พร้อมโปรยข้าวตอกดอกไม้ รอบเครื่องสังเวยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในบริเวณพิธีนี้แห่งนี้นะครับ ได้พนมมือนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน
ยามน้ำเรียกว่าเลย ชวนแน่นเหนียวน้องพี่ชาวเลย ใจ เดียวกระชับกลมเกลียวรักสามัคคี
คนทุกผู้ทุกตน ได้เอาไปดื่มไปใช้ไปกินไปสักการะบูชา ถ้าใครได้ดื่มได้ใช้ได้กินได้สักการะบูชาแล้ว ขอให้ท่านเหล่านั้น ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรอย่ามากั้มอย่ามากาย ขอให้โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะเคราะห์เสนียดจันไรอย่ามากั้มอย่ามากาย ขอให้โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะ
รักษาการรองผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนท่านรองอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏ เลยท่านผู้แทนมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยจัดกิจกรรมภายใต้ การจัดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยประจำปีพุทธศักราช 2517 ตลอดจนภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องหวังเป็นอย่างยิ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จทำให้พี่น้อง
นะคะ เอามาทำเป็น ผ้าพันคอเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะเป็นเสื้อ
ครับผม กับในส่วนของบรรยากาศดอกฝ้ายบานนะครับ อันนี้สามารถไปชิมไปซื้อเป็นของฝากกลับที่บ้านได้เลยนะครับ มาถึงในส่วนของสมุนไพร
ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในปี 2562 ซึ่งจะมาแสดงให้ท่านได้รับชมรับฟังในวันนี้ในเวทีแห่งนี้
ทำหน้ากากขันธรรมดา เป็นของที่ระลึกนั้นเอาไว้ ลายสร้างสรรค์นั้นได้สดใสลายไทยต่อ เป็นหัวนอกันบานีงามโก แม่นละกว่าไผ่ก็ ผู้ใดเป็นบ้านเป็นไอมากินน้ำขิงได้ด้วยนี่ โอ้ ขอบคุณมากๆเด้อ มันมาทื่อไปนำพอปะเนี่ย เอาไปฮอดม่องใดปะเนี่ย ทำหน้ากากขันธรรมดา เป็นของที่ระลึกนั้นเอาไว้ ลายสร้างสรรค์นั้นได้สดใสลายไทยต่อ เป็นหัวนอกันบานีงามโก แม่นละกว่าไผ่ก็ ถนนลอยฟ้าไปทางภูหลวงนี่ต้องผ่านทางนี้บันนาน่าแลนด์นะ พี่น้องเวียดนามก็จะเป็นอาหารแซ่บ
ได้แล้วครับ ได้แล้วขอบคุณครับ
อันนี้มักแตงโมที่ภาษาเวียดนามเพิ่นมาจากไหนนะ เอาซื้อ เอาเสื้อ